สวัสดีแฟนบอลทุกคนด้วยนะคะ วันนี้เราก็มาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับเมียฟันบอลทีเด็ดบอลจากเมียน้ำโชคนั่นเองค่ะ ทีเด็ดวันนี้นะคะ เป็นศึกฟุตบอลกัลโช่เซเรียอาอิตาลี เป็นการเจอกันระหว่างทีมยูเวนตุสพบกับลาซิโอนั่นเอง ซึ่งนัดนี้นะคะ แข่งที่ทีมของยูเวนตุสค่ะ เราไปดูกันที่ ห้า นัดล่าสุดทุกรายการของยูเวนตุสกันก่อนเลยนะคะ สถิติ ห้า นัดล่าสุดทุกรายการของยูเวนตุสนะคะ สามารถเก็บชนะมาได้ถึง สาม นัดเสมอ หนึ่ง นัด แพ้ หนึ่ง นัดค่ะ ไปดูกันต่อที่สถิติในบ้าน ห้า นัดล่าสุดเลยดีกว่านะคะ ยูเวนตุสนะคะสามารถเก็บชนะมาได้ถึง สาม นัดเสมอ หนึ่ง นัด และแพ้ หนึ่ง นัดค่ะ ส่วนทางฝั่งของลาซิโอนะคะ สถิติ ห้า นัดล่าสุดทุกรายการ ลาซิโอนะคะสามารถเก็บชนะมาได้ถึง สาม นัดเสมอ หนึ่ง นัด แพ้ หนึ่ง นัดค่ะ และสถิติ ห้า นัดล่าสุดของการไปเยือนนะคะ ลาซิโอนะคะสามารถคว้าชัยชนะมาได้ถึง สาม นัดเสมอ หนึ่ง นัด และแพ้ หนึ่ง นัดเช่นกันค่ะ ส่วนราคาบอลคู่นะคะ เปิดมาที่ทางฝั่งทีมยูเวนตุสค่ะ เปิดราคาต่อครึ่งลูกและครึ่งควบลูกนั่นเอง จากการวิเคราะห์ฟอร์มการเล่นและปัจจัยสำคัญของสองทีมนี้แล้วนะคะ ขอมั่นใจไปที่ยูเวนตุสค่ะ ฉุนในบ้านผ่านกำลังแน่นอน เพราะฉะนั้นคู่นี้นะคะ เลือกต่อยูเวนตุสไปที่ครึ่งลูก มีเห็นแน่นอนอย่างน้อยหนึ่งประตูค่ะ ส่วนสกอร์ที่คาดไว้นะคะ น่าจะจบกันที่ สอง ประตูต่อหนึ่งนั่นเองค่ะ ส่วนใครนะคะ ถ้าไม่อยากพลาดการวิเคราะห์ทีเด็ดบอลจากช่องฟันบอลนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะ เพื่อไม่พลาดทีเด็ดดีๆประจำวันนั่นเองค่ะ แล้วมาเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ก่อน ห้าโมงเย็นนะคะ ส่วนวันนี้เมย์ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย